สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาอยู่กับเกม Dead by Daylight อีกครั้งนะครับ เพราะผมจะมาจูผีกันอีกรอบยังไงล่ะ แน่นอนครับ ปั่นไฟเลยอันดับแรก เรามาอยู่กับด่านด่านของลิน นะ น่าจะผมถ้าผมจำไม่ผิดนะจะน่าจะเป็นด่านของลิน ตอนนี้เราก็ปั่นไฟไปก่อน อ่ะเมาส์หลุด อ่าเพื่อนโดนไล่แล้วครับทุกคน มีเกม มีกะมีอีกคือ อ่านยังไง มีกาอะอะอะมี อะไรครับเนี่ย ลมแล้วนะ ลมแบบไว ไวสุด น่าจะเป็นฆาตกรที่ ฆ่าเราได้ง่ายๆ เขาจะมาหาเราต่อไหม เราไม่ทราบนะครับทุกคน ตัว อ่า แล้วโดนดึงหลัง ตึง โดนดึงหลังตึงๆ ตัวอะไรวะ ไม่รู้แหละ ต้องวิ่งไปช่วยเพื่อนละ ไม่ได้ แบบนี้ไม่ได้ เขาจะกลับไปตะขอเดิมของเขา ผมจะไปช่วยคนนี้ก่อนแล้วกัน โอ้ The Wait จริง The Wait จริงด้วย The Raid ดีจ้ะ ดีจ้ะแม่ยาหยี ทันไหม ทุกคนว่าทันไหม เพราะว่าทัน โอ้โห ไปบ้านเล็กไปก่อน เป็นการ เป็นการเอาชีวิตรอดนะทุกคน แล้วผมโดนไล่ต่อไง อันนี้เมตรเลย ล่อใส่เพื่อนเป็นงานของเรา โอ้โห ไม่มีไม้เลยเหรอ ถามจริง แล้วผมไม่รู้ไงว่าเพื่อนเราอยู่นั่น ผมก็จะวิ่งมาหาไม้ เพื่อน เพื่อนจะได้เล่นไหม นี่แหละปัญหา เขาจะไปหาฆาตกรต่อไหม ผมไม่รู้ แต่ถ้ารู้ว่าผมจะไปช่วย ช่วยเลยแล้วกัน ผมไม่เห็นเขาแล้วตอนนี้ ว่าไงเพื่อน เรารู้จักกันดีหนึ่งบาทแผลหนึ่งดอก หนึ่งดอกหนึ่งบาทแผลเขาไม่ซ้ำเพื่อนนะถือว่าเขาแบบมีเมตตากรุณา ผมพูดเล่น เขาไปไหนเราไม่รู้ ผมเจอเดอะเรดตัวเดิมวะเนี่ยตัวแบบที่มีเมตตากรุณาแล้วใส่แบบ อ่า โมลิกับ โนวันมาท้ายเกม เพื่อนเราโดนแขวนกันรัวๆเลยนะทุกคน เจ็บกันทุกคนนะตอนเนี้ย ถ้าจะรอดก็รอดยากหน่อยเพราะเพื่อนเราล้มกันอีกแล้วครับ ครับ แล้วเพื่อนกูปั่นไฟอย่างเดียวเลย คนนู้นก็จะตาย เอาไงดี และเพื่อนผมก็ยังคงปั่นนั่งปั่นไฟ สุดยอดปะล่ะ สุดยอด เพื่อนตายโอเครู้เรื่อง เพื่อนตายครับโอเครู้เรื่องวิ่งดีครับทุกคน อย่าบัง ไล่กูด้วย โดน <laughs> โดนเฟสแรกไม่เป็นไรครับ เอาล้มล้ม ล้มนะ เอาแล้วยอมเขายอมไม่สองนะเขา เขายอมไม่สองเขาเป็นผีมีเมตตาปาดี มี เมื่อกี้ผมถือว่าเขายอมไม่สอง ดีจะสาว นี่กู พับ รู้ว่าจะ รู้ไม่รู้ ดีจ้ะ สวัสดีจ้ะ ยัดไม้เปล่าเราอะ เรายัดไม้เปล่า เรายัดไม้เปล่า ยัด ยัดเลยอะ พับไม่ทันเลยอะ กดไม่โดน อย่างน้อยก็ได้เครื่องหนึ่งอะครับทุกคน โอ้ รอเพื่อนมาช่วยนะ มาแล้วครับ เอาผีมาด้วยหรือเปล่า เอามาด้วยนี่ไม่ตลกนะ โอ้ยอยู่นู่นคิวกันก่อนก็ได้เพื่อน แต่เราน่าจะตายกันหมดเวสแต่ เขาจะปล่อยให้เหลือคนเดียวแล้วเราเจอแล้วผมเจอหลุมนะ หรือเพื่อนจะเจอหลุมผมก็ไม่รู้ผมอาจจะไม่รอดเป็นคนสุดท้ายก็ได้ แต่เพื่อนคนนั้นตายแล้วแหละ นี่เขาไล่ผมด้วยประเด็นน่ะ กั้นหน้าต่างเหรอ จริงๆเขามีหน้าต่างให้อันนี้นะ โอ้ เขารู้ <laughs> ผมนึกว่าเขาจะ แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ พุ่งเข้ามาเขาไม่พุ่งหรอคนแบบเนี้ย มีสักแผ่นเปล่า มีขอสักแผ่นก็ยังดี ไม่คิดว่าจะหลอกไฟ อืมโอ้โหกูจะเอาทุกแผ่นนะ เอาเลยเพื่อน มา ตรงนี้ไม่มี ตรงนี้ไม่มีไม้ชิบหายละ แต่ตรงนี้มีนะทุกคน แล้วกู วิ่งแบบไม่มองหลัง แม่นี้ก็จุกยากนิดนึงมันเป็นแม่แถว ใช่ครับผมรอดยากมาก เรียบร้อยตายกันหมดครับทุกคน อ๋อ ตาย อุ้ยอย่างน้อยก็บวกบวกแบบพอดีเป๊ะเป๊ะ ก็สกอร์ก็น่าจะเยอะสุดครับ จี จี ครับ นี่เขาพิมพ์ จี จี มาแล้วก็พิมพ์ จี จี กลับ ไม่เป็นไร เราก็ไปต่อกันเกมที่สองกันดีกว่านะทุกคน มาครับกับเกมที่สอง กับด่านลานแก๊สเฮเว่นนะตอนนี้ ไปเลยหาเครื่องปั่นไฟน่าจะมีใกล้ๆเครื่องหนึ่ง นี่กับ แมท แอล ที น่าจะเล่นได้อยู่มั้ง มีโทเทมอยู่ข้างหลังผมนะ เฮ้ยเหมือนเราจะเจอยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งที่ ที่ชื่อว่า ตุ๊ดติดเกมผมอ่านถูกไหม ทำไมเงียบจังครับ อ่าเพื่อนโดนไล่แล้วนะทุกคน เราปั่นไฟครับทุกคน เอ๊ะเสียงเพลงขึ้นอย่างนี้ ไม่ขึ้นเมเยอร์แน่นอน นี่คม ปั่นแตกที่ว่าเป็นการเรียกที อะไร มันไม่มาหรอก ไม่มากันแล้วโอ้ดูดกูยับยับ ฟังเครื่องด้วย ฟังเครื่องด้วยได้ดูดด้วย จูกับจูกับอากาศเขาไม่ไล่นะ เขาไม่ไล่ผมจูกับอากาศเมื่อกี้ เพื่อนปั่นไฟอยู่นู่นโอเคเราไปปั่นกับเพื่อน ขั้นสามเรียบร้อย ขั้นสามเรียบร้อย ผมรู้สึกตอนนี้จะมีแบบ perk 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 หนึ่งที่จับแทงใช่ไหม เดี๋ยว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 เขาอยู่นู่นเขาอยู่นู่น ไม่น่าจับแทงหรอกยกมีดคือไม่จับแทงใช่ไหมบอกผมที หรือจับแทงวะ ไม่รู้ว่ะ เดี๋ยวนะเพลงจะขึ้นเพลงจะขึ้นยิ่งกลัวอยู่ ผมยิ่งกลัวเครื่องนี้จะเสร็จแล้วนะผมจะเอาให้เสร็จ ไม่ละไม่ใช่ละ อยู่ไหนวะ อยู่ข้างหน้าเลย เพื่อนเราล้มแล้ว ดูระทึกมากครับเพลงอยู่ใกล้มาก โอ้โหตะขออยู่หน้าเลยนี่หว่าอ้าวกระตุก What the hell กระตุกเชย ผมแตะเครื่องแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมจะไปช่วยเพื่อน สวัสดีไมเคิลเมเยอร์ เราก็รู้จักกันนะเรารู้จักกันเป้า ไม่รู้หรอกเพราะเราชื่อเมกโทมัส ดีสวัสดี ไม่ต้องมาดูดฉัน ฉันรู้ว่าฉันจะดูดเธอจะดูดฉัน เอางง ไปแล้วไปปั่นเครื่องอื่นแล้ว ตรงนี้มีบูนบูนรักษานะ ปั่นไฟกับเพื่อนแล้วเข้าไปไล่คนอื่น ไม่เขาอยู่นี่ เขาโดดเพื่อนอยู่ โอเครู้เรื่อง เพื่อนเราเพื่อนเราปั่นอย่างเดียวเลยว่ะเอาได้เพื่อนปั่นเราก็ปั่นดิกลัวอะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยแต่ถ้าล่อมาทางนี้ก็ไม่อยู่เหมือนกันละ ล้มสองวะเนี่ยเฮ้ยอย่าทำอย่างนั้น เพื่อนเพื่อนรังแกฆาตกรแล้วนะ คุณตุ๊ดติด ตุ๊ดติดเกม เขาจะเป็นสายจุกแต่ผมสายเนียนเดี๋ยวผมไปฮิวเพื่อนละ อุ้ยเกือบโดนนิดเดียวเอง โอ้โหนิดเดียวเอง ห้องใต้ดินแน่นอนนะผมฮิวเพื่อนกัน ผมฮิวยูทูบเบอร์ ชื่อดังเปล่าเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมไปหาดู <laughs> ชื่อดังเปล่าเดี๋ยวผมไปหาดู เดี๋ยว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  ไม่เอาไม่ยืนเฝ้าเลย มีบอลโล่นะทุกคน ผมช่วยได้ วิ่งไปเลยจ้ะติง วิ่งไปเลยจ้ะเฟิงมิน อะไร ไม่โดน บอกเลย ไม่โดน ไม่โดนบอกเลย แตะเครื่องด้วย แตะเครื่องแล้วค่อยวิ่ง เย้ยอย่ามาไล่กันอย่างนี้ มันไม่ดีนะ รู้ตัวเป้า ตรงนี้มีไม้เป้า ไม่มีจ้ะ เฮ้ย ปกติมันควรมีไม้ เดี๋ยว <laughs> สวัสดีเพื่อน เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไม่มีไม้เลยเหรอ <laughs> เอามาอยู่นั่น ไม่รู้แมปเช่นเคยครับ ไม่รู้แมปเช่นเคยครับ เอาหลบตู้ ผมมีลูกเองนะ ถ้าเขาจะแบบอุ้มเพื่อนคนนี้ไป ผมไม่รู้ว่าเพื่อนอยู่ดีด้วยไง ผมหาไม้ เดี๋ยวเร็วเร็วให้ไวให้ไว สวยอย่างนี้แหละ เพื่อนที่รัก สวัสดี เพื่อนจะเล่นตรงนั้นใช่ไหม ดักพับไม้ด้วย ผมวิ่งไปช่วยเพื่อนแล้ว เครื่องไม่เสร็จ วันนี้เครื่องไม่เสร็จบอกเลย ไม่ไปละ น่าจะมีอยู่คนหนึ่งไปช่วยเพื่อนหรือเปล่า เพราะเขาไม่ปั่นไฟละ เออ ใช่ ผมคิดถูกนะ ถ้าเมื่อกี้ผมไปเสียเวลาแน่ ผมปั่นไฟให้มันเสร็จแล้วกัน ผมจะบอกแถวนี้ไม่มีไม้เลยเหรอ ถามจริง เพื่อนเล่นไปหมดแล้ว ไปติดตามช่องเขาได้นะ แต่อย่าลืมติดตามช่องผมด้วย ถึงผมจะไม่ดัง เพราะว่า ผมไม่ใช่คนก่อไฟ แห่ อะไรกันครับเนี่ย ฮิวกันให้เสร็จเลยแล้วกัน ฮิวกันไหม คุณตุ๊ดติด เพื่อนตาย เพื่อนตายเป็นสัญญาณหวา เปิดกล่องดีกว่า ไม่ได้ เพื่อได้กล่องปฐมพยาบาล อ๋อ เพื่อนบูน ฮิวครับ ฮิว เขามี perk บูนนะผมก็อยากได้ perk บูนเหมือนกันเดี๋ยวผมจะแบบไปซื้อตัวบูนมา แต่ว่าแต่ว่า อ่า patch หน้ารู้สึกว่า perk บูนจะโดนโดน nerf ผมก็ อาจจะเล่นตัวอื่นผมไม่รู้เหมือนกัน อาจจะ perk อื่น perk ที่แบบดีละมั้ง perk หน้า patch หน้ามีอะไรดีผมไม่รู้ ที่รู้คือผมจะมาปั่นเครื่องนี้ เขาคงจะไม่มาแบบดึงหลังผมใช่ไหมแบบจ้าเอแต่เอง เขาแอบดูดอยู่ตามซอกมุมเปล่า ดูดแบบตาม ตามตึก ซอกตึก อ่าเฟิงหมินโดนไล่อยู่นะ เขาน่าจะแบบ ดูดด้วยไล่ด้วย เขามีตีลมอ่ะเขามีตีลมแล้วเครื่องระเบิด ผมรอเพื่อน เสร็จแล้วผมค่อยแบบไปช่วยเขานะผมจะเอาเครื่องนี้ให้มันเสร็จ อ่าโอเคเพื่อน เฟสที่สองคงไม่ได้เป็นไรหรอกมั้งเพราะเราแบบ จะเอาเครื่องนี้ให้เสร็จ โอเคเราก็จะเหลืออีกเครื่องนึง แล้วเครื่องนั้นอยู่ไหนเอ่ย คุณตุ๊ดติ๊ดคุณตุ๊ดติ๊ดจะไปเอ อันนี้เปล่าครับ ปั่นไฟ ทางตันปะเนี่ย โอเคเขาไล่คุณตุ๊ดติ๊ดอยู่นะผมจะไป ช่วยเพื่อน คุณตุ๊ดติ๊ดกับผมยังไม่โดนสักเฟสนะตอนนี้เพราะว่าคุณตุ๊ดติ๊ดช่วยผมไว้เยอะอยู่ มาฮิวกันก่อนมาฮิวกันก่อน ฮิวกันไหมอย่าเพิ่งวิ่งสิ เจ้ากับเฝ้าแลนโพดสาวนู่นไปปั้นไฟก่อนเอาเครื่องสุดท้ายมันเสร็จไปมันต้องห้องมันหิวเนี่ย มันสิดูดอย่างเดียวล่ะบักขนาดนั้น เอาให้เสร็จครับ ถึง skill check มันจะเร็วแต่ผมก็จะกดให้มันโดนนะ คุณตุ๊ตีเขาจุกอยู่เขาน่าจะจุกนานเพราะเขาเป็นแบบ ยูทูบเบอร์ปะสตรีมเมอร์ปะผมไม่รู้ เอาให้เสร็จครับ เราจะไปช่วยเพื่อนกัน ความที่เขาล้มจะได้ไม่สูญเปล่านะ โอเค รู้เรื่อง เปิดประตู เปิดประตูก่อนแล้วเราค่อยไปช่วยเพื่อน เพราะเขาได้โดนแขวนเฟสแรก น่าจะไม่เป็นไร เพื่อนโดนฟันนะ ไม่เพื่อนไม่โดน เพื่อนเจ็บอยู่แล้ว ขอโทษ แต่ผมจะไปช่วยคนตุ๊ดติดนะ ผมจะไม่ให้เขาตาย เพราะเขาช่วยผมเอาไว้ตั้งรอบสองรอบ สามรอบ ผมไม่รู้ดิ ผมจำไม่ได้ละ ยืนเฝ้าหน้าตะขอหรือเปล่า หรือแอบดูดมันจมมุมตึกหรือเปล่า นั่นไง กูว่าแล้ว สวัสดีจ่าติง โห ยากแล้วทีนี้ต้องรอเฟิงหมินมาช่วย ไม่ต้องมาดูดกัน มา ไม่โดน บอกเลย ช่วยละ เป็นการหลอกมาให้เขาไปช่วยกัน เขาเจ็บทั้งคู่เขาไม่น่าเป็นไรนะ ผมไปเปิดประตูให้เพื่อนก่อน โอเค รู้เรื่อง โดนพีบีบ โดนพีบีบต้องทำไง คุณตุ๊ติ๊กจะไปช่วยเพื่อนเป้า แต่ถ้าเฟิงหมินก็เขาน่าจะตายแล้วนะ ผมว่า ผมไปดูพวกเขากัน เป็นผู้ชม อ่า เขาช่วยกัน อ่า เฟิงหมินล้มนะครับทุกคน คุณตุ๊ติ๊กยังแบบ ยังจะช่วยเขาอยู่นะ เขา เรียบร้อย โดนแน่นอน <laughs> ไม่เนียน ไมเคิลเมเยอร์บอกไม่เนียน โอ้โห แล้วผมรอดคนเดียวอย่างนี้ รู้สึกผิดไหม รู้สึกผิดนะ ผมโดนผีบีบ คานออกประตูเลยฟึงหมิน <laughs> ผมพยายามสุดๆแล้วนะ ผมโดนผีบีบ โอเค รู้เรื่องครับ โอเคครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ผมก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้ ถ้าหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อรุณสวีราตรีสวัสดิ์ครับ